แอบถ่ายตอนน้ำตาลนอน ดูสภาพน้ำตาลนอนสิ โอ้โห แล้วดูนอน เนี่ย อย่างเงี้ย บางทีเราก็ว่า เอ๊ะ อยู่คนเดียวเสียงใครนอนกลนว่า มีโมเน่อีกตัวหนึ่งที่กลดัง แล้วก็น้ำตาล เนี่ย แล้วก็แล้วตรงนี้คือหัวนอน เนี่ยนอนตรงนี้ บางทีก็นอนบนหมอน แย่งหมอนแม่นอน เนี่ยนะ เนี่ย ตอนนี้หลับปุ๋ยเลย ไม่ไหวละ แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยนะ โอ้โอ้สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง อุ้ยนึกถึงตอนเล็กๆหมดเลย ใครอยากเห็นน้ำตาลตอนเด็กๆเนี่ย ให้ไปดูคลิปแรกเลยล่ะ คลิปแรกของของช่องเลย อันนั้นน้ำตาลตอนเด็กแล้วก็นอนสะดุ้งแบบเนี้ย เออ ตลกมันเนี่ย น่าเกลียดที่สุดเลย <laughs> ดูมือ ดูหาง อืม ลูกหมีของแม่ เฮ้ย มันหลับ หลับเกินไปแล้วเนี่ย หลับเกินเบอร์ไปแล้วเนี่ย